พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง เกี่ยวกับพระเยซูทั้งหมด สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับทางพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวขอถือโอกาสนี้ที่จะกล่าวขอบพระคุณสำหรับคุณผู้ฟังนะครับที่ได้กรุณาส่งของมาให้นะครับมีบางท่านได้ส่งของใช้ส่วนตัวมาให้กับทางผู้จัดทำรายการด้วยเพื่อที่จะนำไปดูแลแบ่งปันให้กับบรรดาพี่น้องสมาชิกนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของสายตานะครับก็มีพี่น้องได้ส่งแว่นตาสำหรับผู้สูงวัยมาให้จำนวนหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆสำหรับเสื้อผ้าอาภรณ์ของกินของใช้สำหรับเด็กๆที่ท่านได้กรุณาจัดส่งมาให้เราได้รับด้วยความขอบพระคุณนะครับขอพระเจ้าประทานบำเหน็จพระพรให้กับท่านมากยิ่งยิ่งขึ้นสืบไปและผมอยากจะเรียนประชาสัมพันธ์อย่างนี้นะครับว่าถ้าหากว่าคุณผู้ฟังมีผู้ที่ท่านรู้จักคุ้นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องคริสเตียนหรือไม่หรือเป็นผู้ที่สนใจอยากจะช่วยดูแลให้เรามีโอกาสจัดงานเลี้ยงเฉลิมฉลองสนุกสนานให้กับลูกๆในบ้านพระคุณอุปถัมภ์ฝากคุณผู้ฟังที่จะช่วยเป็นกระบอกเสียงต่อไปอีกเสียงหนึ่งนะครับเพื่อที่จะเชิญชวนให้พี่น้องเหล่านั้นได้มีโอกาสดูแลเอาใจใส่พวกเราไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าที่ใช้แล้วเสื้อผ้าใหม่หรือไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตานะครับผมจำได้ว่าปีที่แล้วมีพี่น้องจากรายการของเรานะครับได้ประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่มีโรงงานผลิตตุ๊กตานะครับได้กรุณาส่งตุ๊กตามาให้กับเราถุงเบ้อเริ่มเลยนะครับใหญ่มากเยอะมากเด็กๆชื่นชอบจริงๆนะครับเป็นตุ๊กตาหมีตุ๊กตาของเล่นตัวเล็กตัวใหญ่ก็เป็นสีสันที่เรายังจำได้และเด็กๆก็มีความสุขที่ได้มีโอกาสรับตุ๊กตาอย่างที่คุณผู้ฟังได้มีโอกาส ช่วยส่งต่อบอกต่อเมื่อปีที่แล้วนะครับวันนี้ก็อยากจะประชาสัมพันธ์นะครับว่าตุ๊กตาหมีก็ยังเป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับเด็กๆที่อยู่ในพันธกิจของเราอยู่นะครับทั้งเจ็ดสิบคนไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นโตนะครับสนใจแล้วก็ให้ความคาดหวังที่อยากจะได้ตุ๊กตาอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับรบกวนท่านไม่ว่าจะเป็นการส่งมาเป็นตุ๊กตาซื้อมาให้กับเราหรือว่าจะประชาสัมพันธ์ผู้ที่สามารถจัดเตรียมแล้วก็ส่งมาให้ก็จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นของขวัญที่อยู่ในใจและเป็นที่ปรารถนาของเด็กๆที่อยากจะครอบครองตุ๊กตาหมีอะไรแบบนี้นะครับอยากจะเรียนประชาสัมพันธ์ให้คุณผู้ฟังช่วยเป็นกระบอกเสียงสื่อให้กับพวกเราด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับหากเป็นไปได้ก็จะเป็นสิ่งที่เป็นพรสำหรับตัวท่านเองและก็เป็นประโยชน์สำหรับลูกๆในบ้านพระคุณอุปถัมภ์อย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับผมขอถือโอกาสนี้กล่าวขอบคุณมาเป็นการล่วงหน้ามาณที่นี้ด้วยครับ คุณผู้ฟังครับบทเตรียมจิตใจจากหนังสือบทภาวนาธรรมประจำวันนี้นะครับได้เขียนเอาไว้อย่างนี้ผมจะนำมาอ่านเพื่อหนุนใจคุณผู้ฟังด้วยกันนะครับซึ่งเขียนว่า เราอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งของมากมาย บางครั้งสิ่งต่างๆเหล่านั้นเหมือนจะเป็นเจ้าของเรามากกว่าเราเป็นเจ้าของมันเสียอีก มีสิ่งของชิ้นใดที่คุณหวังว่าจะทำให้คุณมีความสุข และมีสิ่งของชิ้นใดบ้างที่เป็นปัจจัยขวางกั้นคุณระหว่างคุณกับพระเจ้าเอาไว้ คุณผู้ฟังครับน่าคิดจริงๆนะครับหลายครั้งเราก็บูชาทรัพย์สินสิ่งของที่เราอยากได้อยากมีอะไรต่างๆแต่สุดท้ายกลับกลายว่าเรารักสิ่งเหล่านั้นมันเป็นอุปสรรคขวางกั้นระหว่างเรากับพระเจ้าไปเสียให้เราพิจารณาด้วยตัวของเราเองว่ามีอะไรบ้างที่เป็นแบบนั้นนะครับ คุณผู้ฟังครับเมื่อตอนที่แล้วนะครับเราได้ศึกษาไปในพระธรรมโคโลสีบทที่หนึ่งนะครับตั้งแต่ข้อที่เก้าจนถึงข้อที่สิบสี่นะครับ ผมจะขออนุญาตย้อนนำกลับมาทบทวนให้กับคุณผู้ฟังได้มีโอกาสฟังและก็มีมุมมองด้วยกันอีกมุมหนึ่งนะครับในข้อที่เก้าของโคโลสีบทที่หนึ่ง ได้กล่าวเอาไว้ว่าเพราะเหตุนี้นับตั้งแต่วันที่เราได้ยินเรื่องนี้เราก็ไม่ได้หยุดอธิษฐานและทูลขอเพื่อท่านทั้งหลายเพื่อให้ท่านเต็มเปี่ยมด้วยความรู้เรื่องพระประสงค์ของพระองค์โดยสัพพปัญญาและความเข้าใจฝ่ายจิตวิญญาณ อัครสาวกเปาโลนะครับท่านอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับคำอธิษฐานของท่านเพื่อพี่น้องที่เมืองโคโลสีนะครับซึ่งคำอธิษฐานแบบนี้ไม่เพียงแต่มีเนื้อหาที่ยอดเยี่ยมเท่านั้น แต่ยังจัดได้ว่าเป็นแบบอย่างของคำอธิษฐานแบบผู้ใหญ่ที่จะอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันนะครับ เมื่อระลึกถึงวันแรกที่พวกท่านในที่นี้หมายถึงอาจารย์เปาโลและก็ทิโมธีนะครับที่ได้ยินเกี่ยวกับความรักของพระวิญญาณในคริสตจักรที่เมืองโคโลสี พวกท่านก็ไม่หยุดอธิษฐานเผื่อพวกเขา อีกครั้งหนึ่งที่เราเห็นถึงการอธิษฐานเผื่อผู้อื่นและการอธิษฐานอย่างต่อเนื่องเอาจริงเอาจังไม่หยุดหย่อนนะครับ แก่นแท้ของคำอธิษฐานดังกล่าวนั้น รวมไปถึงความปรารถนาของพวกท่านที่พี่น้องในโคโลสีจะได้เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้ถึงพระประสงค์ของพระเจ้า คำที่กล่าวว่าความรู้ในที่นี้นะครับแปลความหมายหมายถึงความรู้ที่ถูกต้องแม่นยำชัดเจนซึ่งในกรณีนี้ก็คือรู้ชัดเจนในพระประสงค์ของพระเจ้าหรืออาจจะกล่าวอีกแบบหนึ่งว่าอาจารย์เปาโลอธิษฐานขอให้พวกเขาในโคโลสีนะครับได้มีความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับพระประสงค์ของพระเจ้า และนอกจากนี้ท่านยังเสริมว่าในสัพพปัญญาและในความเข้าใจฝ่ายจิตวิญญาณนะครับความหมายรวมๆก็คือว่า พวกเขาจะได้เข้าใจพระประสงค์ของพระเจ้าอย่างถูกต้องพร้อมกับสติปัญญาที่ครบถ้วนและความเข้าใจฝ่ายวิญญาณ ซึ่งเป้าหมายนี้ก็ยังคงมีความสำคัญพอๆกันกับพวกเราในสมัยนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับถ้าเราต้องการสิ่งนี้เราก็ควรอธิษฐานเผื่อคนอื่นให้ได้รับสิ่งนี้ด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ยังอ่อนแอในความเชื่อหรือผู้ที่เชื่อใหม่นะครับและในข้อที่สิบนะครับของโคโลสีบทที่หนึ่งนั้นอาจารย์เปาโลได้กล่าวเอาไว้ว่าเพื่อพวกท่านจะดำเนินชีวิตอย่างสมควรต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าและจะเป็นที่ชอบพระทัยของพระองค์ทุกประการคือให้ท่านเกิดผลในการดีทุกอย่างและเจริญขึ้นในความรู้ถึงเรื่องพระเจ้า ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับพระประสงค์ของพระเจ้าเป็นไปก็เพื่อที่ว่าพวกเขาจะได้ประพฤติอย่างที่สมควรต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ความเข้าใจของเราเกี่ยวกับพระประสงค์โดยรวมของพระเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งตามที่มีบันทึกไว้ในพระวจนะของพระองค์นั้นช่วยให้เราประพฤติอย่างที่สมควรต่อพระองค์ได้ คำแปลที่บอกว่าที่สมควรนั้นมีความหมายว่าอย่างเหมาะสมหรืออย่างที่เหมาะที่ถูกที่ควรนะครับดังนั้นความเข้าใจที่เหมาะสมเกี่ยวกับพระประสงค์ของพระเจ้าและพระวจนะจะช่วยให้เราสามารถประพฤติตนอย่างเหมาะสมที่เหมาะที่ถูกที่ควรเฉพาะเบื้องพระพักตร์ของพระองค์นั่นเองนะครับ หรือกล่าวอย่างเฉพาะเจาะจงนั้นก็คือรวมไปถึงการเป็นที่ชอบใจในทุกประการตามบรรดาความชอบธรรมทั้งหมด นี่ไม่ได้หมายถึงการทำให้คนชอบใจเพียงเท่านั้นนะครับแต่หมายถึงว่าการดำเนินชีวิตในแบบที่สัตย์ซื่อยุติธรรมและสง่างามมากกว่าซึ่งจะเป็นที่พอใจผู้อื่นจริงๆด้วยนอกจากนี้เปาโลยังอธิษฐานขอให้พวกเขาเกิดผลในการดีทุกอย่าง แน่นอนนะครับการเกิดผลในการดีทุกอย่างก็เป็นส่วนหนึ่งของการประพฤติอย่างที่สมควรเฉพาะพระพักตร์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า แน่นอนว่าเป็นสิ่งที่ผู้รับใช้ของพระเจ้าต้องการจะมีสิ่งนี้ในชีวิตและเป็นสิ่งที่เราควรอธิษฐานเผื่อตัวเราเองและอธิษฐานเผื่อคริสตจักรเผื่อผู้อื่นด้วยนะครับ อาจารย์เปาโลอธิษฐานเพิ่มเติมว่าพวกเขาจะได้จำเริญขึ้นในความรู้ถึงพระเจ้า คำที่แปลว่าจำเริญขึ้นนั้นมีความหมายว่าเติบโต ดังนั้นท่านจึงอธิษฐานขอให้พวกเขาเติบโตขึ้นในความรู้เรื่องพระเจ้าต่อไปซึ่งคำว่าความรู้ในที่นี้เป็นคำว่าความรู้เดียวกันกับคำที่เราได้กล่าวไปก่อนหน้านี้นะครับ และในข้อที่สิบเอ็ดนะครับเปาโลได้กล่าวว่า ให้พวกท่านมีกำลังด้วยฤทธานุภาพทั้งสิ้นตามอานุภาพแห่งพระสิริของพระองค์เพื่อให้ท่านมีความทรหดอดทนและมีความอดทนในทุกสิ่งพร้อมทั้งมีความยินดีนะครับคำอธิษฐานของอาจารย์เปาโลดำเนินต่อไปนะครับนั่นก็คือหนุนใจให้พวกเขามีกำลังมากขึ้นคำว่ามีกำลังมากขึ้นมีคำแปลมาจากคำที่ว่ามีพลังนะครับคำว่ามีกำลังมากขึ้นเป็นกริยาส่วนคำว่าพลังนั้นเป็นคำนามนะครับคำแปลที่ว่ามีฤทธิเดชมีความหมายว่ากำลังที่นำไปสู่พลังดังนั้นความหมายที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นก็คือว่าอาจารย์เปาโลขอให้พวกเขาได้รับการเติมพลังด้วยพลังทั้งสิ้นที่เป็นพละกำลังและฤทธิเดชอันเปี่ยมด้วยสง่าราศีของพระเจ้า ดังนั้นรากฐานอันแข็งแรงจึงถูกสถาปนาขึ้นสำหรับการอธิษฐานขอพลังฝ่ายวิญญาณนะครับ อย่างไรก็ตามให้เราสังเกตเป้าหมายต่อไปของการมีพลังฝ่ายวิญญาณดังกล่าวนั้นก็คือเพื่อที่จะให้มีความเพียรมีความอดทนไว้นานและมีความชื่นชมยินดีนะครับ ความเพียรหมายถึงความอดทนในความหมายของความทรหด และความเพียรพยายามมีความหมายหมายถึงการหักห้ามใจ และการไม่รีบแก้แค้นสำหรับความผิดต่างๆ ซึ่งคำว่าความเพียรนนั้นสื่อถึงความเพียรพยายามในยามที่ประสบกับความทุกข์ยาก ส่วนคำหลังที่หมายถึงว่าการหักห้ามใจนั้น หมายถึงการมีความเมตตากรุณาในการยอมอดทนต่อคนที่เอาใจยากด้วยนะครับ และอีกคำหนึ่งนั้นคือความยินดี สื่อถึงความชื่นชมยินดีในยามที่เผชิญกับสถานการณ์ที่เป็นปัญหา และเผชิญกับผู้คนที่ชอบสร้างปัญหานะครับ เราได้เห็นถึงความเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณในที่นี้ ซึ่ง ซึ่งก็สื่อถึงการมีวินัย มีจุดประสงค์ ควบคุมอารมณ์ และมีเป้าหมายฝ่ายจิตวิญญาณที่ประกอบด้วยฤทธิเดชขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ นอกจากเป็นการวางแบบอย่างของคุณธรรมอันสูงส่งในคำอธิษฐานของอาจารย์เปาโลแล้วนะครับ อาจารย์เปาโลยังกล่าวถึงคำอธิษฐานของท่านต่อไปที่บอกว่าขอให้ท่านขอบพระคุณพระบิดา ผู้ทรงทำให้พวกท่านสามารถมีส่วนในมรดกของธรรมิกชนในความสว่าง เหตุผลที่เราควรขอบพระคุณพระเจ้าในมรดกแห่งความสว่างนั้นก็เพราะว่าพระองค์ทรงทำให้เราทั้งหลายสมกับที่จะเข้าส่วนในการได้รับมรดกด้วยกันกับธรรมิกชนในความสว่างนั่นเองนะครับ ที่เรามีสิทธิ์มีส่วนได้นั้นก็เพราะว่าในข้อที่สิบสามนะครับน่าสนใจมากคุณผู้ฟังครับได้บันทึกว่าพระองค์ทรงช่วยเราให้พ้นจากอำนาจของความมืดและทรงย้ายเราเข้ามาไว้ในอาณาจักรของพระบุตรที่รักของพระองค์ในพระบุตรนั้นเราได้รับการไถ่คือการยกโทษจากบาปทั้งหลายนี่แหละสำคัญที่สุดคุณผู้ฟังครับพระองค์ย้ายเราจากความมืดย้ายเราจากที่อยู่ในความบาปนั้นมาสู่อาณาจักรแห่งพระบุตรที่รักของพระองค์ขอบพระคุณพระเจ้านะครับคำว่าย้ายน่าสนใจมากในที่นี้นะครับมีความหมายแปลว่าโอนย้ายหรือยกไปวางไว้ เป็นสิ่งที่เราเห็นว่าตัวเราเองทำการโอนย้ายตัวเองไม่ได้ตัวเราเองทำการยกตัวเราเองไปวางไว้ในที่ที่เราอยากจะวางไม่ได้นอกจากผู้ที่มีอำนาจคือใครคือองค์พระผู้เป็นเจ้าที่รักเรานั่นเองนี่เป็นแบบอย่างที่อาจารย์เปาโลได้สอนได้วางเอาไว้ที่จะให้ผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันและให้สำนึกว่าที่เราได้รับการย้ายมานั้นเป็นเพราะพระคุณของพระองค์นั่นเองนะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าวันนี้ที่เราจะนำมาศึกษาด้วยกันนะครับผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังในตอนนี้ก่อนนะครับอยู่ในพระธรรมโคโลสีบทที่หนึ่งวันนี้เราจะอ่านกันในข้อที่สิบห้าเรื่อยไปจนถึงข้อที่ยี่สิบสามนะครับ พระธรรมโคโลสีบทที่หนึ่งข้อสิบห้าถึงข้อยี่สิบสามมีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ พระคริสต์ทรงเป็นพระฉายาของพระเจ้าผู้ไม่ทรงปรากฏแก่ตา ทรงเป็นบุตรหัวปีเหนือทุกสิ่งที่ทรงสร้าง เพราะว่าโดยพระองค์ทุกสิ่งได้รับการทรงสร้างขึ้นทั้งสิ่งที่อยู่บนท้องฟ้าและบนแผ่นดินโลกทั้งสิ่งที่มองเห็นและสิ่งที่มองไม่เห็นไม่ว่าจะเป็นบัลลังก์แห่งพวกภูตผีหรือพวกภูตผีที่ปกครองหรือพวกภูตผีที่ครอบครองหรือพวกภูตผีที่มีอำนาจทุกสิ่งถูกสร้างขึ้นโดยพระองค์และเพื่อพระองค์ พระองค์ทรงดำรงอยู่ก่อนทุกสิ่ง และทุกสิ่งถูกยึดเข้าด้วยกันโดยพระองค์ พระองค์ทรงเป็นศีรษะของกายคือคริสตจักร พระองค์ทรงเป็นปฐมทรงเป็นผู้แรกที่เป็นขึ้นจากความตายเพื่อว่าพระองค์จะทรงเป็นเอกในทุกสิ่ง เพราะว่าพระเจ้าพอพระทัยที่จะให้ความบริบูรณ์ทั้งหมดดำรงอยู่ในพระองค์และโดยพระองค์พระเจ้าทรงให้ทุกสิ่งคืนดีกับพระองค์เองไม่ว่าสิ่งนั้นจะอยู่บนแผ่นดินโลกหรืออยู่บนสวรรค์โดยทรงทำให้เกิดสันติภาพโดยพระโลหิตแห่งกางเขนของพระองค์ และเมื่อก่อนนี้พวกท่านถูกตัดขาดจากพระเจ้าและเป็นศัตรูในใจโดยการทำชั่วต่างๆแต่บัดนี้พระเจ้าโปรดให้คืนดีกับพระองค์เองโดยความตายของพระกายที่เป็นเนื้อหนังของพระคริสต์เพื่อจะถวายพวกท่านเป็นผู้บริสุทธิ์ไร้มลทินและปราศจากตำหนิเฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ แต่ท่านทั้งหลายต้องดำรงอยู่ในความเชื่ออย่างแน่วแน่มั่นคงและไม่โยกย้ายไปจากความหวังในข่าวประเสริฐที่ท่านได้ยินซึ่งได้ประกาศแก่มนุษย์ทุกคนทั่วใต้ฟ้าและข้าพเจ้าเปาโลเป็นผู้ปรนนิบัติของข่าวประเสริฐนี้ จบพระธรรมโคโลสีบทที่หนึ่งข้อสิบห้าถึงข้อยี่สิบสาม คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าตอนนี้จากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันมาอ่านแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังด้วยกันนะครับซึ่งมีใจความว่า พระธรรมตอนนี้ทำให้เกิดคำถามมากมายในใจแทบจะระเบิดออกมา พระเจ้าที่เรามองไม่เห็นจะมีพระฉายาได้อย่างไร ทุกสิ่งที่ทรงสร้างขึ้นจะดำรงอยู่เพื่อบุคคลคนเดียวและดำรงอยู่โดยทางบุคคลคนเดียวนั้นได้อย่างไง ใครจะสามารถเป็นขึ้นจากความตายได้ อำนาจทั้งหลายในจักรวาลนี้ซึ่งแข่งแย่งชิงดีกันอยู่จะสามารถคืนดีกันได้อย่างไร แล้วสันติภาพที่แท้จริงจะเกิดขึ้นได้จริงหรือ คุณผู้ฟังครับนี่เป็นคำถามที่อาจจะเกิดขึ้นในสมองในหูในใจของพวกเราเมื่อได้ยินพระคำของพระเจ้าตอนนี้นะครับ คำตอบของคำถามเหล่านี้ทั้งหมดเราจะพบได้ที่พระเยซูพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้าผู้ทรงสิ้นพระชนและเป็นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องง่ายๆ แต่ในขณะเดียวกันนั้นก็เป็นเรื่องที่ลึกซึ้งอย่างไม่น่าเชื่อ อาจารย์เปาโลสรุปความจริงที่น่าอัศจรรย์ใจของพระกิตติคุณไว้ในย่อหน้าเดียวนะครับเพื่อคริสตจักรเล็กๆในเมืองที่อยู่ห่างไกล พวกเขาและเราทุกคนจะถูกถวายให้เป็นผู้บริสุทธิ์และไร้มลทินโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์องค์นี้ครับ องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงสร้างสรรพสิ่งทั้งมวลทรงเสด็จมาในกายเนื้อหนังและทรงดึงเราออกจากปัญหาทั้งปวง ภารกิจสำเร็จแล้ว เราได้คืนดีกับพระเจ้าผู้ทรงรักเรา สิ่งที่ท้าทายในเวลานี้ก็คือเราจะคิดและลงมือกระทำสิ่งใดเพื่อเป็นการตอบสนองต่อความจริงอันน่ามหัศจรรย์นี้ ซึ่งองค์พระเยซูคริสต์ได้ทรงกระทำงานหนักของการช่วยให้ผลบาปเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ไม่มีอะไรที่จะต้องทำเพิ่มเติมอีกแล้ว คำถามก็คือว่า เราควรจะใช้ชีวิตอย่างไรต่อไป อาจารย์เปาโลหนุนใจให้ชาวโคโลสียังคงยืนหยัดในความหวังนี้ต่อไปซึ่งปรากฏอยู่ในข้อที่ ยี่สิบสาม ที่เราอ่านไว้นะครับคือท่านทั้งหลายต้องดำรงอยู่ในความเชื่ออย่างแน่วแน่มั่นคงและไม่โยกย้ายไปจากความหวังในข่าวประเสริฐที่ท่านได้ยินซึ่งได้ประกาศแก่มนุษย์ทุกคนทั่วใต้ฟ้าขอบคุณพระเจ้านะครับขอให้ความหวังนี้เป็นความหวังของเราและเป็นคำแนะนำที่เราจะยึดมั่นยืนหยัดอยู่ในความหวังนี้ตลอดไปด้วยกันนะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
เมื่อข้าได้วางใจในพระหัตถ์ของพระองค์กำ ลังข้ามันคงไม่อ่อนแรงโรยรา เมื่อได้วางใจในความรักพระบิดา สุขหันสะเพลงกังวาน จงวางใจใน พระหัตถ์ของพระองค์ พระผู้ทรงเปี่ยมความรักอย่างเลิศล้น เงยหน้าดูเมืองทองคำสวรรค์เบื้องบน นาที่นนสุขสันนิรันดร เมื่อข้ามอบความไว้วางใจในพระหัตถาความสว่างส่องนำข้าตลอดแนวทาง เมื่อวางใจในความรักพระองค์ทุกอย่างไม่หลงทางห่างสวรรค์ จงวางใจใน พระหัตถ์ของพระองค์ พระผู้ทรงเปี่ยมความรักอย่างเลิศล้น เงยหน้าดูเมืองทองคำสวรรค์เบื้องบน นาที่นนสุขสันนิรันดร เมื่อข้าได้วางใจในพระหัตถ์ของพระองค์ ข้าไม่พะวงถึงภาระหนักต่อไป เมื่อวางใจในความรักบริสุทธิ์ใส สู่ลักใช้ไม้กางเขน จงวางใจใน พระหัตถ์ของพระองค์ พระผู้ทรงเปี่ยมความรักอย่างเลิศล้น เงยหน้าดูเมืองทองคำสวรรค์เบื้องบน นาที่นนสุขสันนิรันดร ในอ้อมหัตถ์ของพระบิดาข้าพาสุขใจ พระคุณยิ่งใหญ่ฟังในฤทัยของข้า พระองค์ไม่บรรทมเมื่อข้าทูลวาจา เป็นนิตราคุ้มครอง จงวางใจใน พระหัตถ์ของพระองค์ พระผู้ทรงเปี่ยมความรักอย่างเลิศล้น เงยหน้าดูเมืองทองคำสวรรค์เบื้องบน นาที่นนสุขสันนิรันดร